Life in the fast lane. Every night champagne. Every night champagne.
โอ้ วันนี้นะคะพลอยพาคุณผู้ชมค่ะมาที่ B House Studio นะคะ มาโรงเรียนสอนเต้นค่ะ มาแอบดูกิจกรรมของน้องๆกันนะคะ ว่าเขาเรียนเต้นสไตล์ hiphop เนี่ยมันจะยากง่ายแค่ไหน วันนี้พลอยมีนัดด้วยกับนู่นเลยค่ะ พี่แบงค์ B House Studio กำลังสอนเต้นอยู่เลย เดี๋ยวไปแอบเต้นกับเขาบ้างดีกว่า
Saw before I had a premonition. Some sort of vision, life with no division, no division. Where the draw is always twisted, hella pretty bitches. Bruh, that's how I'm living, positively. Yeah. Young and plotting on a million, and I only want the dough for my children. I could be chilling, my business building. Got my foot up in the building, now you feel the feeling. West LA, we finna kill it. Life in the fast lane.
กำลังเรียนเต้นกันอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอบดู
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะกำลังสอนเต้นกันอยู่เลยนะคะพี่แบงค์โห
อ่า กำลัง ร้อนเลยใช่
ลูกศิษย์เยอะมากนะ เดี๋ยววันนี้ให้พี่แบงค์มาสอนพี่พลอยเต้นบ้าง
<laughs> ครับผม ได้ครับผมพร้อมยัง
โอเคตอนนี้เรียนอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยว hiphop ครับผมเดี๋ยวฮิปฮอปใช
hiphop เหรอ โอเค
่
เดี๋ยวไปคุยกับพี่แบงค์กันค่ะ
ได้ครับผม
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับครูแบงค์แห่ง B House Studio ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้บรรยากาศคึกคักคึกคืนนะคะ เพราะว่าครูแบงค์พาลูกศิษย์มาเยอะเลย
ใช่ พอดีเรามีคลาสเต้นกันอยู่
ค่ะ โอเค พูดถึงเรื่องราวของชื่อก่อนนะคะ ชื่อของเรานี้เลย
ครับ
B House Studio นะคะทำไมถึงชื่อ
ครับ
B House คะ
ทำไมถึงชื่อ B House Studio ใช่ไหมครับผมก็คือ B ก็คือจริงๆมันจะเป็นจากนามสกุลผมอะครับผมภูวกุล BHUWAKUL
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ครับผมแล้วคืออันเนี้ยเหมือนแบบเราก็เปิดกันมาก็เลยผมก็ใช้รายตัวนี้เป็นบ้านของผมเองก็เลยใช้เป็นว่า B House Studio
เป็นบ้านของแบงค์เองเลยใช่ไหม
ใช่
พูดถึงเรื่องราวส่วนตัวของแบงค์กันบ้าง
ครับผม
แบงค์เนี่ยถ้าเป็นแฟนคลับ K-POP นี่จะรู้จักกันดีเลยนะ ว่าเป็นพี่ชายของ
ใช่ ครับ
bambam GOT7 นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งโหน้องชายนี่ไปโกอินเตอร์นะคะออกเทปดังมากเลย
ใช่น้องชายเป็นคนอินเตอร์
เมาส์น้องชายนิดนึง
ได้เลย ถามว่าโกอินเตอร์ไปเขาก็ ยังเหมือนเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับผมเหมือนกับแบบเขาก็ยัง
อ่าฮะ
ซนๆเกรียนๆของเขาตามปกติอะเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าคือถามว่าดีไหมคือเขายังมีการ
<laughs>
contact กับเราตลอดเวลา
อืม คือเขายังคุยกับเราใช่ไหม
ใช่ยังคุยกับเราได้ตลอดเวลายังมีการติดต่อกันไม่ขาดสายรวมถึงช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยพอสมควรมาไทยบ่อยมากๆครับผม
เออ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับน้องชายเราที่แบบไปเป็นซุปตาร์อยู่ที่เกาหลีละ
จริงๆ อันนี้ดีใจกับเขาด้วยนะ เพราะว่าความฝันของเขาเนี่ยมานานมากๆแล้ว เขาฝันตั้งแต่ตัวเขายังเป็นวุ้นๆอยู่เลยอะคือเหมือนแบบ <laughs> อ่าใช่คือเขาฝันมานานมากแล้วเหมือนกับแบบเขาก็พยายามทุกอย่างนะอะไรทุกอย่างตอนแรกคือเหมือนแบบถามว่าที่บ้านสนใจไหมก็
อืม <laughs> เป็นวุ้นเลยเหรอคะฝันตั้งแต่ตอนเป็นวุ้นเลยอะ
เหมือนเอาง่ายๆอ่ะเด็กฝันว่าอยากเป็นศิลปินบางทีมันก็นิดนึง
อ่าฮะ
เนาะอาจจะแบบ นั่นก็ฝันตามภาษาเด็กเขาแต่ก็คือไม่คิดว่าความฝันเขาแบบเขาจะพยายามมากขนาดนี้ผมแล้วก็คือการที่ทำให้เขาได้ไปเกาหลีอะไรทุกอย่างอ่ะเขาก็สู้ด้วยเขาเองหมดเลยอะไรเงี้ยผมเช่นแบบเขาก็อยากไปแข่งเขาอยากไปตามเขาก็หาตัวอย่างดูอะไรดูอะไร
ค่ะ อื ม แล้วทราบมาว่าทางบ้านเนี่ยชอบเรื่องของการเต้นใช่ไหมพี่น้องสามคนนี่ชอบเต้นกันหมดเลยป่ะ
ใช่ครับผม ใช่มีสี่คน
สี่คนใช่ไหมพี่น้องสี่คนเนี่ยชอบเต้นกันหมดเลยอะไรเป็นแบบจุดแรงบันดาลใจในเรื่องของการรักการเต้นนะคะแบงค์
ใช่ฮะ ใช่ครับผม เอางี้ดีกว่าเล่าตั้งแต่แรกดีกว่าว่าทำไมถึงไปเต้นได้เล่าแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
อ่ะ เออ ตรงไปตรงมาเลย
ตอนแรกก็ไม่ได้มีใครชอบเต้นหรอกครับผมแต่ว่าคือแม่ ชอบเลน
อ๋อคุณแม่ชอบเรนเออ
ใช่ วันนี้ไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนเลยนะ <laughs> คือแม่ชอบเลนอะไรเงี้ยผมแล้วคือเหมือนเลนเขาเต้นเก่งมากๆอะไรเงี้ยผมคือตอนนั้นน่ะเลนเข้ามา
อ่าฮะ เออ
first stage ที่ไทยมีคนไปดูอยู่50กว่าคนเองอะอะไรเงี้ยผมซึ่งเขามากันแบบครบเซตของ
ค่ะ
JYP ของเขาเลยแล้วเขาเต้นโชว์แบบดีมากๆเจ๋งมากๆอะไรเงี้ยผม
อือฮึ อ่าฮะ
แม่ก็เลย จับ ลูกไปเรียนเต้น
เพราะว่าคุณแม่ชอบเรนอยากให้เต้นเก่งเหมือนเรน
ใช่แล้วใช่
พูดถึงเต้นเนี่ยนอกจากที่จะได้การต่อยอดต่างๆเรื่องของสุขภาพเป็นไงบ้างนักเรียนของเราสุขภาพแข็งแรงกันดีใช่ไหมคะ
ครับ นี่วัดหุ่นทุกคนได้เลยทุกคนหุ่นดีหมดเลย
<laughs> โอ้โห หุ่นดีหมดเลย
ใช่
เออเป็นไงกับเต้นกับสุขภาพนิดนึงแล้วกัน
ใช่เรื่องเต้นเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ burn เยอะมากเลย
อืม
คือผมมาเคยใส่นาฬิกาข้อมือ test อะที่ test ว่าเผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่แล้วอะ
อ่าฮะ
1 ชั่วโมงผมเผาได้ประมาณ400 กว่าๆเกือบ 500 ใช
ฮะ 400เลยเหรอ อย่างกับไปวิ่งเลยอะค่ะ
่ครับผม ใช่ใช่เหมือนไปวิ่งเลยเนาะ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเต้นแบบหนักๆหน่อยบางทีอันนั้น400คือคลาส basic ทั่วไปแล้วผมเคยวัดกับคลาสที่แบบ
อ่าฮะ
advance แบบใส่เต็มแบบเต็มๆมากๆเลยผมอยู่ที่ประมาณ
อ่าฮะกี่ชั่วโมง
600ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ใช่ซึ่งผมรู้สึกว่า
โอ้ย burn เยอะจังเลยอะ
ใช่มัน burn เยอะมากๆครับผมอ่ะอย่างดีก็คือหนึ่งเราสุขภาพดีอะไรเงี้ยผมเราได้ใช้พลังงานได้อะไรบ้าง
เออ อืม
อะไรเงี้ยครับผมรวมถึงก็คือความยืดหยุ่นของร่างกายความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมรวมถึงอันนี้เราก็ดีขึ้นด้วยเหมือนแบบว่าสติสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
สมอง คือจะมีสติใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสติไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะเออ
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อต้องมาเรียนเต้นหนึ่งมันจะช่วยเรื่องของสติด้วยนะ
ใช่ลองดูใช่จะช่วยได้หลายๆอย่างผมไหวพริบคนที่เรียนเต้นจะดี
อืม โอเคค่ะเอาละค่ะ
ครับผม
ฟังแบงค์พูดแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะไปลองเต้นกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้แบงค์สอนพี่พลอยเต้นนะคะ เดี๋ยวลองดูกันค่ะว่าเราจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเต้นกันเลย่ค่ะ
ใช ครับผมได้เลย
ไงคะพี่แบงค์คะเห็นแววไหมคะ
อ่ะเป็นไง เฮ้ยได้อยู
ฮิป่ฮอปฮิปฮอปเออ
ใช่ คือจริงๆเวลาการเรียนครั้งแรกมันต้องมีการปรับตัวนิดนึงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยผมเพราะว่าคลาสที่ของเราเป็นคลาส open อะไรเงี้ยผมเราไม่อยากให้เริ่มแบบหนึ่งสองสามผมว่ามันไม่มีความจำเป็นต้อง
อ่า ตบจังหวะ
ใช่ไม่มีความจำเป็นต้องเริ่มช้าขนาดนั้น
เมื่อกี้เราเรียนแบบท่าเต้นเหมือนใน MV เลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นท่าที่ผม choreograph เองครับผม
อ๋อ โอเค
choreograph คือคิดท่านะครับผมเดี๋ยวเผื่อคนผู้ชมทางบ้านไม่เข้าใจ
อืมแต่ว่าพอเต้นเต้นจริงๆแล้วเร็วนะ
ใช่ครับผม
เร็วเหมือนกัน
จริงๆมันถามว่ามันไม่เร็วแต่ว่าเราจะเน้นท่าที่ค่อนข้างต่อเนื่อง
อ่าฮะ
มากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ตอนนี้เต้นไปแป๊บเดียวนะคะ10 กว่านาทีหัวใจเต้นตึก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 เลยนะ
<laughs> หน้าแดงเชียว
หน้าแดงเหนื่อยเหมือนแบบออกกำลังกายหนักๆมาเลยค่ะเต้นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเนาะที่แบบ
อ่า ใช่ครับผม
แนะนำว่าแบบเออใครที่เบื่อการออกกำลังกายแบบเดิมๆถ้าอยากเรียนกับครูแบงค์ติดต่อที่ไหนคะ
ใช่มาลองเต้นดู คราวนี้ก็คือ ติดต่อนะครับผมก็คือที่ B House Studio นะผมลองเข้าไปที่เพจของ Facebook ก็ได้ผม www.facebook.com/bhousedancestudio นะครับผมไม่ใช่ B House Studio นะ B House Dance Studio
Dance Studio อ่า
ใช่ครับผมแล้วก็หรืออีกทางหนึงก็คือช่องของ IG ก็ได้ครับผม
ค่ะ
IG ก็จะเป็น B House Studio เลยตรงๆไม่มี Dance นะครับ
อืม
ครับผม
นะคะก็ติดตามกันได้นะคะใครที่อยากเรียนเต้นนะคะแบบ
ได้ครับผม
hiphop นะคะมี kpop นะคะเยอะเลยมีหลายอย่างเลย
ใช่จริงมีหลายอย่างมีฮิปฮอปมี kpop มีแจ๊สครับผมแล้วก็หรืออยากจะฝาก
เออ
เป็นลูกๆหลานๆมาด้วยกันก็ได้
อ่า โอ้รับตอนนี้มีแบบคลาสเด็ก
ใช่ มีคลาสเด็กครับผมแบบสำหรับ6ขวบถึง12
อื
อะไรเงี้ยครับผมสามารถเรียนด้วยกันได้เราก็จะมีหลักสูตรพัฒนาของเด็กไปอีกแบบหนึ่ง
ม นะ ค่ะโอเควันนี้ขอขอบคุณแบงค์นะคะแล้วเดี๋ยวพลอยไปเรียนเต้นต่อเรียนเต้นต่อดีกว่านะคะ
ครับผม <laughs> เรียนต่อเราต้องเรียนกันต่อ ใช่ไหนๆก็มาไกลถึงขนาดนี้ละ
เออโอเคค่ะเดี๋ยวไปเรี่ยนเต้นกันต่อเลย
ใช ใช่มา